ในวันที่ 30 สิงหาคม 2023 ในเมืองไอวินส์ รัฐยูทาห์ เด็กชายวัย 12 ปี รูปร่างผอมโซ ได้โผล่อยู่บนหน้ากล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่ง เขากดออดเพื่อขอความช่วยเหลือ ชายเจ้าของบ้านเปิดประตูเพื่อพูดคุยกับเด็กชายก่อนจะพบว่ารอบข้อมือข้อเท้าของเขาถูกพันด้วยเทปกาว
I just had a 12-year-old boy show up here at my front door asking for help. And he's said he had just came from a neighbor's house, and we know there's been problems at this neighbor's house. He's emaciated. He's got tape around his legs. He's hungry and he's thirsty.
เนื้อบางส่วนของเขาหลุดลุ่ย เด็กชายบอกว่าเขาหนีออกจากบ้านของคนที่ชื่อโจดี้ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาสาวใหญ่วัย 50 ปีที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก บ้านของเธอมีมูลค่ากว่า 5,300,000 เหรียญสหรัฐ ตำรวจเดินทางไปจับกุมโจดี้หญิงเจ้าของบ้าน และยังจับแม่ของเด็กที่ชื่อ Ruby Franke ที่เป็นเจ้าของช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามกว่า 2,500,000 คนไปด้วย ทำไมลูกของเธอถึงไปโผล่ที่บ้านของนักบำบัดหญิงที่ห่างจากบ้านตัวเองถึง 300 ไมล์ และทำไมแม่ของเด็กอย่างรูบี้ถึงถูกจับกุมพร้อมหญิงเจ้าของบ้านด้วย หาคำตอบได้ในคลิปฉบับเต็มของ CaseLog EP 3 กับคดี Ruby Franke แม่มารมอร์มอน ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ